นี้เลยนะคะ แล้วบอกว่าหนูหิว เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะเริ่มทำอาหารในเมนูผัดหมี่กระทะยักษ์ด้วยค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ท่านนายกเทศรัฐมนตรีเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ผู้คนก็จะหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อที่จะถ่ายรูปครับ
อย่างผัดหมี่
เยอะมากๆเลยนะครับตัวนี้นะ
เข้าใจว่าทำไมผัดหมี่
ผู้คนเยอะมากๆเลยนะครับหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ ครับก็จะรอรับนะครับตอนนี้ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ ผู้คนเยอะเต็มมากๆเลยเต็มมากเลยมากเลยนะครับ มาคอยต้อนรับอยู่ฝั่งด้านนู้นครับ
ที่ยิ่งยาวเนี่ยยิ่งดี เพราะว่าจะเปรียบเสมือนอายุที่ยืนยาวนั่นเองค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีนะครับ มาชมบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศเยอะมากๆผู้คนเยอะมากๆครับหลั่งไหลกันมานะ นะครับ นี่นะครับ นะครับ ทั้งผู้สื่อข่าวทั้งอะไรก็มาเต็มกันหมดเลยครับตอนนี้ครับ
สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
นั่นเองค่ะ
คน
อาจารย์
มาแล้วกำลังมา
เจอกันทุกปีอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาเสริมดวงให้กับเราทุกๆคนนะคะ
เยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ นะครับ ทั้งสื่อมวลชนทั้งอะไรก็ถ่ายกันกรูกันเข้ามานะครับ
ปีสองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ
หาดูหาชมได้ยากมากครับนอกจากจะ
นะคะ
ที่ตลาดเก่าคอยเกราชบุรีนะครับ
เราทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมกันเต็มที่มาก แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ ที่ประเทศจีนเนี่ยพร้อมแล้วที่จะมาหาเราเราก็พร้อม Welcome to Thailand มากๆเลย
นี่เป็นบรรยากาศครับที่ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ได้ตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนนะครับผู้คนก็หลั่งไหลกันเข้ามาครับ เต็มเมืองหมดครับ ครับหาดูหาชมได้ยากมากนะครับมืดฟ้ามัวดินทีเดียวผู้คนเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับทั้งผู้สื่อข่าวนะครับ ก็มากันเยอะนะครับ ทั้งพ่อค้าแม่แม่ขายก็มากันนะครับวันนี้หลั่งไหลกันเข้ามาเลยนะครับ มาดูมาชมบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศนะครับ นะครับ นะครับ
คือที่จังหวัดราชบุรีถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยมาจะมีความรู้สึกว่าเป็นเมือง
ตอนนี้ได้รับช่อดอกไม้นะครับเยอะมากๆเลยนะครับ
เป็นเมืองรองไม่ค่อยมีใครได้มาท่องเที่ยวไม่ได้เป็นเมืองหลักนะคะแต่ถ้าเกิดว่าได้มาแล้วเนี่ยจะหลงเสน่ห์กันอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะใครที่มาถึงก็จะเห็นว่า เป็นจังหวัด
รับช่อดอกไม้ทั้งอะไรรับกันมาครับ
วัฒนธรรมของทั้งไทยและของจีนผสมผสานกัน
ผู้คนล้นหลามมากทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวจะมอบให้กับนายก
ครับ สวัสดีครับท่าน เต็มมากเลย
เข้าไปไม่ไหว แออัดมาก
ผู้คนเยอะมากๆเลยครับแออัดเยอะกันมากๆเลยนะครับท่าน ทั้งผู้สื่อข่าวนะครับ พี่น้องประชาชนมากันมากๆเลยนะครับตอนนี้ทยอยกันหลั่งไหลกันเข้ามาครับ นะครับ ผู้สื่อข่าวเยอะมากครับ
ไปไปที่โอ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวท่านจะไปถ่ายที่โอ่ง
ครับครับโอเคครับ
ไปไปตรงโอ่งดีกว่านะครับ
เยอะมากๆเลยนะครับ
ของโอ่งยิ่งใหญ่ยิ่งดีใส่เงินเข้าไปเยอะๆเก่งๆ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับท่านก็ มานะครับตอนนี้ครับ
ไปรอท้ายเหรอ ไปรอท้ายไปไปเราอะเขาบอกตรงนี้ป้ายนี้มา
หมากเยอะมากๆครับ บรรยากาศนะครับ นายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้มานะครับมาต้อนรับ นะครับ ผู้คนเยอะมากๆเลยนะครับ บรรยากาศเยอะมากๆครับ บรรยากาศเยอะมากๆนะครับผู้คนเยอะมากครับ บรรยากาศเยอะมากๆเลยครับ
นะครับบริเวณจุดตรงกลางที่ตอนนี้
ครับในตอนนี้ผู้คนกำลังเฝ้ารอรับนะครับรอรับคือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับรับต้นดอกไม้ตอนนี้กำลังมากันนะครับตอนนี้ ผู้คนมาเยอะกันมากๆเลยนะครับ ท่านท่านท่านศักดิ์ชัยวิสารนายกรัฐมนตรีเทศมนตรีราชบุรีก็มาด้วย
นะครับอย่าดันนะครับ ครับ อย่าดันนะครับ